ครับ สวัสดีครับ Perfect Game นะครับ วันนี้มาแนะนำโช้คนะฮะ ของ Yamaha aerox นะครับ โช้คแกนนอนนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากโช้คแกนตั้งนะครับ เอาโช้คแกนตั้งออกนะฮะ ก็คือโช้คแกนตั้งแบบนี้นะครับ ถอดออกเลยนะครับ ก็จะเห็นตัวล็อกโล่งๆอยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้โช้ค YSS นะครับ เป็นโช้ค อ่า สูบเดี่ยวนะครับ ที่สามารถรับน้ำหนักได้ ตัวผมนี่ก็ร้อยโล <laughs> ลูกก็ อีก หกสิบโลนะครับ ก็รับน้ำหนักได้สบายนะครับ แต่ข้อเสียตัวนี้นะฮะ จะแข็งนะฮะก็ต้องปรับหน่อย ต้องตั้งหน่อยนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ อ่า บอกข้อดีก็คือว่ารับน้ำหนักได้นะครับ ข้อเสียก็คือว่า นะฮะ ตรงนี้นะครับ ขับไปนานๆนี่แตกเลย <laughs> นะฮะ กระแทกแตกเลยนะครับ ก็ต้อง อาจจะตัวปิดอาจจะสูงกว่านี้หน่อยนะครับ นะฮะในส่วนของการแต่งนะครับ ใช้ส่วนของ ไฟเบอร์มาปิดนะฮะ อาจจะต้องยาแนวในส่วนนี้นะครับ ใช้ไปนานๆ ปัญหาเกิดแน่นอนนะฮะขี่กระแทกหลุม มันก็จะมาดันในส่วนของ โช้คก็จะมาดันในส่วนของตัว ไฟเบอร์ที่เอามาปิดนะฮะ ตัวนี้ข้อเสียนะครับ ข้อดีคือรับน้ำหนักได้ แล้วก็ทำให้รถสวยนะฮะ ทำให้รถออกมาสวยนะครับ โครงสวยนะครับ เดี๋ยวปิดเบาะ นะครับ เนี่ยเหมือนรุ่นรุ่นอ่า รุ่นท็อปเนาะแต่งออกมานะครับ โช้คแกนนอนเนี่ย นะครับ แตกไม่แปลกครับ เพราะว่าลูกขี่ตกหลุมบ่อย <laughs> นะฮะสวยนะดูนะฮะแล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับ ก็แนะนำนะ ลายสติกเกอร์หรอกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็เอาไปติดกันได้นะฮะ ตอนนี้เละแล้วฮะ ลูกติดสติกเกอร์เยอะเกินไป <laughs> นะฮะ ครับเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ ก็ ในส่วนของมีคนถามมานะครับ ตัวปิดในส่วนของอ่าน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นเข็มเนี่ยหาซื้อที่ไหน Shopee Lazada มีนะครับ ตัวนี้นะฮะ Shopee Lazada มีนะครับ เดี๋ยว อ่าหมุนออกมาให้ดูนะฮะ ครับก็ก็แล้วแต่คนชอบนะ มีหลายลายหลายแบบนะครับ หรือเป็นน็อต แต่งมาก็แล้วแต่เรานะฮะตัวนี้นะครับ ก็สวยงามดี นะครับทำให้เหมือนแบบวัดความแรงอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ ครับคลิปนี้นะฮะก็ลองดูนะ เห็นมีคนมาถามอยู่นะฮะ อ่า GrabFood ก็มาถามว่า อ่าเปลี่ยนเป็นโช้คแนวนอนเป็นไงบ้างครับเขาจอดถามเลยนะครับ ผมบอกดีครับ แต่ว่าแข็งแรงทนทานดี แต่ว่า ไอ้ตัวนี้ต้องทำสูงหน่อยนะไอ้ตัวไฟเบอร์ป้องกันนะแตกหมดแล้วตอนนี้ นะครับ เพราะว่าตกหลุมกระแทกนะฮะตัวนี้ ก็ทำให้น้ำ อาจจะเข้า <laughs> นะหรือว่ารั่วลงมาได้นะครับ ในส่วนของตัว เบาะนะฮะ ครับคลิปนี้ ก็ มีอะไรสอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ